นึกถึงข่าวสารการย้ายทีมต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า ก่อนจะไปชมคลิปกันวันนี้มีขนมพริกกรอบลำก่อมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ บอกได้เลยว่าอร่อยโคตรๆครับ โดยเฉพาะเวลาดูบอลนะครับ ไม่มีอะไรกินเคี้ยวขนมพริกกรอบลำกรอบเพลินๆไปเลยครับ กดได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ ลุยลีกอิตาลีคลายวอลเกอร์จอลาแมนซิตี้ซบเอซีมิลาน ฟาบริซิโอโรมาโนเยี่ยวข่าวลูกหนังคนดัง แย้มแล้วเอซีมิลานมีแววจะปิดดีลคว้าตัวคลายวอลเกอร์ แบ็คขวาจอมเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เร็วๆนี้ พร้อมระบุน่าจะเป็นการเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ปีศาจแดงดำเอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกำลังเดินหน้าเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการเจรจาคว้าตัวคลายวอลเกอร์ แบ็คขวาดาวดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมของเรือใบสีฟ้า ยืนยันการขอย้ายทีมของวอลเกอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่มิลานถูกมองว่าเป็นทีมเต็งที่จะได้ดาวเตะชาวอังกฤษในวัย สามสิบสี่ ปี และล่าสุดโรมาโน่ก็คอนเฟิร์มผ่าน X ว่าการเจรจาระหว่างปีศาจแดงดำกับฝั่งของตัวนักเตะจะมีขึ้นเร็วๆนี้เพื่อตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวซึ่งจะมีอายุถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นอกจากนี้โรมาโน่ย้ำอีกครั้งว่าเอซีมิลานคือสโมสรที่คลายวอลเกอร์อยากย้ายไปอยู่ด้วยมากที่สุด ปีศาจแดงวางเอ็ดนูรี่อีกออปชั่นเติมแกล่งวิงแบ็กซ้าย มิเกลเดลานี่นักข่าวจาก The Independent รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวรายานเอ็ดนูรี่ของสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สเข้ามาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายให้กับทีม โดยเชื่อกันว่ารูเบนอาโมริมต้องการเสริมแข้งตำแหน่งดังกล่าวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ โดยที่มีนูโน่เมนเดสของปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นตัวเลือกแรกเนื่องจากเคยร่วมงานกันมาก่อน อย่างไรก็ตามทางแปเช่ได้ตั้งค่าหัวไว้สูงถึง หกสิบ ล้านยูโร และค่าเหนื่อยที่สูงของเขาก็เป็นอุปสรรคด้วยแต่มีข่าวล่าสุดอีกว่าเมนเดสจ่อลงเอยกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่แล้ว นั้นทำให้ปีศาจแดงอาจต้องเบนเข็มหาเป้าหมายอื่น และชื่อของเอ็ดนูรี่ก็เป็นตัวเลือกล่าสุดที่ถูกเชื่อมโยง โดยฤดูกาลนี้เอ็ดนูรี่สามารถทำงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สแม้ว่าทีมจะมีผลงานที่ย่ำแย่ แต่เชื่อว่าอาโมริมชื่นชอบในความยืดหยุ่นและการเคลื่อนที่ของแข้งทีมชาติแอลจีเรียรายนี้ทั้งนี้แมนยูยังคงสนใจมาเตอุสคุนยาอีกหนึ่งแข้งจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สเช่นกัน แต่ต้องแย่งกับคู่แข่งจำนวนมาก โดยมีอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจด้วย แต่วูฟต้องการเก็บสุดหน้าชาวบราซิเลียน ไว้อยู่กับทีมต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ เพื่อต่อสู้การแย่งลุ้นหนีตกชั้น ซูบิเมนดี้ย้ายแน่แต่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ มาแรงแซงทางโค้งอาร์เซนอลจะได้ตัวมาตินซูบิเมนดี้อดีตเป้าหมายของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังการเจรจาคืบหน้าไปมากอาร์เซนอลจ่อคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซเซดาดมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ตามการรายงานจากสื่อหลายเจ้าในประเทศสเปนรวมถึงแอตเลติกและเดลิเมลของอังกฤษด้วยมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนตกเป็นที่สนใจของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลตลอดช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาและเวลานี้การเจรจาดึงตัวเพื่อมาเสริมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็มีความคืบหน้าไปเป็นอย่างมากรายงานเพิ่มเติมระบุว่าอาร์เซนอลจะยอมจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทและหากได้มาเสริมทัพจริงจะทำให้ซูบิเมนดี้หวนกลับมาร่วมงานกับมิเกลเมริโนอีกครั้งหลังจากเคยอยู่ด้วยกันที่เรอัลโซเซดาดมาก่อนสำหรับซูบิเมนดี้ในวัย ยี่สิบห้า ปีเคยเกือบย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่กลับลำขออยู่กับเรอัลโซเซดาดต่อนอกจากนั้นยังเคยตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนที่โรดรีบาดเจ็บต้องพักยาวอีกด้วยนะครับ เตรียมลาแมนยูโรมาโนยันเบติสใกล้ปิดดีลคว้าอันโตนี ฟาบริซิโอโรมาโนออกโรงยืนยันอันโตนีเตรียมได้สโมสรใหม่แล้วใกล้ย้ายไปเล่นในลาลิก้าสเปนกับเรอัลเบติสด้วยสัญญาแบบยืมตัวเรอัลเบติสบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวอันโตนีปีกชาวบราซิเลียนมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วโดยเป็นรูปแบบของการยืมตัวจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน อนาคตของเดอะหมุนไม่มีความแน่นอนกับทัพปีศาจแดงหลังจากมาอยู่ในแผนการนำทีมของรูเบนอะโมเรียมฤดูกาลนี้ลงเล่นไปเพียงเจ็ดนัดในเกมลีกเท่านั้นทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเขาน่าจะโบกมือลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมนี้นะครับกระทั่งล่าสุดโรมาโน่ก็ยืนยันว่าเรอัลเบติสใกล้บรรลุข้อตกลงกับแมนยูในการคว้าตัวอันโตนี่แล้วโดยการเจรจาอยู่ในขั้นสุดท้ายและจะเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยที่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดซึ่งปีศาจแดงจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยอีกจำนวนหนึ่งด้วย แฟนเรือเฮสนันโรมาโนยันแมนซิตี้ปิดดีลสอยมามูชเรียบร้อย ฟาบริซิโอโรมาโนประกาศวลีเด็ด Here we go ว่าแมนซิตี้จัดการคว้าตัวโอมามามูชดาวยิงของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอีกรายแล้วต่อจากวิกตอร์เฮสและก็อับดูโคดีคูซานอฟเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปิดดีลคว้าตัวโอมามามูชกองหน้าดาวดังทีมชาติอียิปต์ของสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่น่าเชื่อถือนะครับโรมาโนคอนเฟิร์มผ่าน X พร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าแฟรงก์เฟิร์ตตอบรับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อย แต่ไม่มีการเปิดเผยตัวเลขว่าค่าตัวของมามูชเท่าไหร่ โดยเขาจะจรดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกัน มามูชถือเป็นแข้งอีกรายที่เรือใบสีฟ้าปิดดีลคว้าตัวในเดือนนี้ ต่อจากวิกตอร์เฮส กองหลังดาวรุ่งชาวบราซิเลียนจากพาลเมรัส และอับดูโคดีคูซานอฟเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลทีมชาติอุซเบกิสถาน จากสโมสรลองส์สำหรับฤดูกาลนี้มามูชในวัย ยี่สิบห้า ปี โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โดยทำไป ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ ยี่สิบหก นัด สื่อปูดมิลอสเคอร์เคสสนซบลิเวอร์พูลมากกว่าแมนยู The i Paper เผยมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมบอร์นมัธสนใจย้ายไปค้าแข้งกับลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เคอร์เคสแบ็กขวาทีมชาติฮังการีสร้างชื่อกับบอร์นมัธได้อย่างยอดเยี่ยม และถูกระบุว่าได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาร์เซในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กลายเป็นกองหลังเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีก และเชื่อว่าเดอะเชอร์รี่ส์ไม่ต้องการจะเสียแผงหลังคนสำคัญ กันละนั้นก็ดีบอร์นมัธคว้าตัวฮูลิโอโซแลแบ็กซ้ายชาวเจนไตในวัย สิบเก้า ปี มาจากทีมลานูส ทีมในลีกฟ้าขาวเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสัปดาห์ก่อน ด้วยค่าตัวที่สามารถพุ่งไปถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าร้อยหก ล้านบาท จึงอาจทำให้พวกเขายินดีขายเคอร์เคส หากได้เม็ดเงินที่สูงพอสมควร สื่อเจ้าดังกล่าวคาดว่าบอร์นมัธได้ตั้งค่าตัวของนักเตะแม็กย่าในระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท แถมระบุด้วยว่านักเตะสนใจย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์มากที่สุด หากเรดแมชชีนพร้อมคว้าตัวเขาไปเสียบแทนแอนดรูโรเบอร์สันที่เริ่มมีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไป และที่สำคัญริชาร์ดฮิลส์ผู้ในการฟุตบอลของลิเวอร์พูลเป็นคนดึงเคอร์เคสให้ย้ายจากทีมในลีกดัชมาค้าแข่งกับบอร์นมัธจนเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะได้ตัวเขาไปร่วมชายคาหากฮิลส์กระโดดลงมาเดินเรื่องอีกหน เอาจริงเชลซีพูดคุยเบื้องต้นแมนยูคว้าอเลฮันโดรกานาโช The Athletic สื่อมาตรฐานสูงตีข่าวเชลซีเปิดฉากเจรจาเบื้องต้นกับแมนยูหวังคว้าตัวอเลฮันโดรกานาโชมาร่วมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ สิงห์บลูส์เชลซียอดสโมสรพ่อบุญทุ่มแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินหน้าทาบทามอเลฮันโดรกานาโชแนวรุกดาวรุ่งชาวเจนไตมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้มาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมนี้ อนาคตของกานาโชยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แม้ว่าเขาจะได้รับโอกาสจากกุนซือรูเบนอะโมริมให้ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา แต่ด้วยฟอร์มการเล่นของเขา ยังไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์ล่าสุด The Athletic สื่อมาตรฐานสูงรายงานข่าวว่าทีมของกุนซือเอนโซมาเลสกาเปิดฉากเจรจาเบื้องต้นเพื่อหวังคว้าตัวสตาร์ดาวโลดทีมชาติอาร์เจนตินามาเสริมแกร่งให้ได้ภายในมกราคมนี้กระนั้นดูเหมือนว่าอาโมริมยังคงไว้ใจในตัวกานาโช และต้องการเก็บนักเตะเอาไว้สำหรับแผนการสร้างทีมในอนาคตและเมื่อเร็วๆนี้นายใหญ่ชาวโปรตุเกสยังกล่าวชื่นชมว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นได้ดีเยี่ยมก่อนหน้านี้นาโปลีแสดงความสนใจอยากได้ตัวกานาโชมาร่วมทัพและได้ยื่นเงินจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทแต่โดนแมนยูปฏิเสธทิ้งไปอย่างไม่ใยดีเนื่องจากพวกเขาต้องการค่าตัว หกสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาททั้งนี้กานาโชถือเป็นหนึ่งในนักเตะในศูนย์ฝึกเยาวชนของแมนยูที่ฟอร์มโดดเด่นจนก้าวขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่โดยนักเตะลงสนามให้กับทัพปีศาจแดงไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดและตะบันไป ยี่สิบสาม ประตู ลาลิเวอร์พูลปูดเอเจนต์เฟอร์จิลฟันไดนัดคุยประธานทีมดัง เฟอร์จิลฟันไดกัปตันทีมของลิเวอร์พูลส่อแววย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวอีกรายหลังสื่อระบุเอเจนต์ของเขานัดคุยกับประธานสโมสรลีกซาอุดิอาระเบียฟานไดสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นหนึ่งในสามคีย์แมนของลิเวอร์พูลที่สามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และแม้จอจะหมดสัญญากับทางหงแดงแล้วแต่ถึงขณะนี้ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งสามชื่อที่กล่าวมาโดยสื่อเชื่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลกระหายจะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าขณะที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์โดนลือกับอัลฮิลาลเมื่อสัปดาห์ก่อนกระทั่งล่าสุดเดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดีก็เผยว่าเอเจนต์ของเฟอร์จิลฟานไดนัดพูดคุยกับฟาฮัดบินนาเฟลประธานของทีมอัลฮิลาลเช่นเดียวกันในกรุงลอนดอนนักข่าวจากตะวันออกกลางระบุว่าฟานไดกำลังพิจารณาการย้ายไปเล่นที่อัลฮิลาลในช่วงซัมเมอร์นี้อัลฮิลาลตกเป็นข่าวว่าต้องการเขาไปลงเล่นฟุตบอลสโมสรโลกที่อเมริกา สื่อเมืองผู้ดีกล่าวนะครับ หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม